Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about 22 Thai classifiers that you should know. English doesn't have noun classifiers, just identify an object. That is why many foreigners always make a mistake when they talk about a numbers of object. In this case, Thai is quite different to English. Thai people always talk about amount of some things with a noun classifier. That is the reason why you should know how to use noun classifiers like Thai native speakers. It's enough introduction. Let's learn. ถ้วย ถ้วย ใบ ใบ ขอถ้วยอีกหนึ่งใบด้วยค่ะ ขอถ้วยอีกหนึ่งใบด้วยค่ะ แก้ว แก้ว ใบ ใบ ขอแก้วหนึ่งใบ ขอแก้วหนึ่งใบ แก้ว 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 เขาดื่มไวน์วันละ2แก้ว เขาดื่มไวน์วันละ2แก้ว ชาม ชาม ใบ ใบ มีชามแตก5ใบอยู่บนโต๊ะ มีชามแตก5ใบอยู่บนโต๊ะ ขวด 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 ฉันขอเบียร์อีกหนึ่งขวด ฉันขอเบียร์อีกหนึ่งขวด กล่อง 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 เธอกำลังถือกล่อง3กล่อง เธอกำลังถือกล่อง3กล่อง กล่อง กล่อง ใบ ใบ เขากำลังถือกล่อง8ใบ เขากำลังถือกล่อง8ใบ หนังสือ หนังสือ เล่ม เล่ม เมื่อคืน ฉันอ่านหนังสือ5เล่ม เมื่อคืน ฉันอ่านหนังสือ5เล่ม สมุด สมุด เล่ม เล่ม เธอซื้อสมุด2เล่ม เธอซื้อสมุด2เล่ม รถ รถ คัน คัน เขามีรถ10คัน เขามีรถ10คัน ร่ม ร่ม คัน คัน คุณทำร่มหาย2คัน คุณทำร่มหาย2คัน ประตู ประตู บาน บาน มีประตู2บาน มีประตู2บาน หน้าต่าง หน้าต่าง บาน บาน หน้าต่างหลายบานถูกปิด หน้าต่างหลายบานถูกปิด แว่นตา แว่นตา อัน อัน ซื้อแว่นตา1อัน แถมฟรีอีก1อัน ซื้อแว่นตา1อัน แถมฟรีอีก1อัน โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ เครื่อง เครื่อง โทรศัพท์มือถือหลายเครื่องถูกขโมย โทรศัพท์มือถือหลายเครื่องถูกขโมย คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ เครื่อง เครื่อง ฉันต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่1เครื่อง ฉันต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่1เครื่อง นาฬิกา นาฬิกา เรือน เรือน ฉันซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ให้คุณ1เรือน ฉันซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ให้คุณ1เรือน ปากกา ปากกา ด้าม ด้าม ฉันเจอปากกาสีแดง5ด้าม ฉันเจอปากกาสีแดง5ด้าม ดินสอ ดินสอ แท่ง แท่ง ฉันขายดินสอ5แท่งให้นักเรียน ฉันขายดินสอ5แท่งให้นักเรียน กระดาษ กระดาษ แผ่น แผ่น คุณช่วยส่งกระดาษ1แผ่นให้ฉันได้ไหม คุณช่วยส่งกระดาษ1แผ่นให้ฉันได้ไหม ใบเสร็จ ใบเสร็จ ใบ ใบ ฉันได้รับใบเสร็จ2ใบ ฉันได้รับใบเสร็จ2ใบ Alright, you learned 22 Thai classifiers already. If you have any question about how to use classifiers, please leave your comment in the comment below my video. I'm willing to help you and answer you in the comment, or if you have any suggestion that you want to know more.
Please leave your suggestion in the comment too. I will bring your suggestion to make a video and teach Thai to you. To be honest, I have a lot of Thai classifiers to teach you. I will make part 2 about classifiers in the future, so don't miss out. If you want to learn Thai with me every day, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang. If you want to get the notification from my channel, please click the bell icon. I will send the notification to you almost every day when I post a new video. Thank you so much for learning Thai with me and following me. See you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.